คุณปวีบอกฝาก
อันนี้ผมให้พี่มาร์คเลย
ฝากเดี๋ยวนะคุณปวีบอกฝากถามน้องบอลนะครับจูบเหรียญรางวัลในรูปในรูปที่ประในรูปที่ผมใช้ประกอบครับคุณปวีน้องบอลเขากินปีโป้อยู่ครับไม่ใช่เหรียญนะ
อันนี้อ่ะพี่มาร์คเลือกว่าอยากให้ผมแบบปูคู่ริมหรืออยากให้โคนก้าวร้าวดีกว่า
เอาโคนก้าวร้าวพี่ชอบโคนก้าวร้าวครับ
ก้าวร้าว
ครับโคนก้าวร้าว ก็อาจจะรบกวนน้องบอลวันนี้สักสี่เกมไหวไหม
โอ้ยชิวๆวันทั้งวันยังไหว
ชิวๆนะ พอละพอละทั้งทั้งวันพี่ไม่ไหวบอล
หยอด <laughs>
<laughs> ทั้งวันพี่ไม่ไหวเว้ย ไม่ไหวไม่ไหว
เขาเดินไวเขาเดินไวมากเลยอะ
อ่าเขาเดินไวใช่ใช่ เป็นคนแบบเดินไวใจเร็วนะ
เดินไวกว่าเราอีก
เราก็ไม่เป็นไรชิวๆเราเล่นไปคุยไปสบายๆบอล อย่างอันนี้เอ่ออย่างที่บอกวันนี้เราเป็นเอ่ออะไรนะเรามาเพื่อแบบ ทำบุญการกุศลล้วนๆนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย แต้มเดียวเรือผูกอืม เป็นแต้มแบบ
นี่คือแต้มตามตำราเลยเนี่ย
จริงป่ะ
จริงๆนี่คือแต้มแบบแต้มตามตามตำราเลย จังจังหวะเนี้ยที่ที่เอาเรือผูกเพราะว่า เอ่อรู้สึก คือถ้าถ้าเราไปถ้าเราไปแทง แทงเอ่อแทงใส่ก่อนรู้สึกว่ามันจะมีแต้มแบบกิน กินตรงกลางแล้วเอาม้าลุกอะไรหรือเปล่าแต่แต้มเนี้ยที่ที่บอลแบบปูสามแล้วก็เอาเรือ ดำจะเอาเรือผูกได้ไงงงไหมพี่ตอนแรกพี่ก็งงกันนะมันต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าว่ามันแบบมันดีกว่ายังไงนะพี่ก็ไม่เข้าใจ
จำได้ แต่ แต่ก็ดีกว่าโคนถอยนะโคนโคนถอยนี่เป็นรองชัดเจน
อืม คือคือพี่พี่บอกพี่แบบบอกเลยว่าพี่มองไม่ออก
เดินแบบแต้มมาตรฐานชายไทยนะเนี่ย
มาตรฐานชายไทยนะ <chuckles> เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแบบโอ้โหมีคนบอกเพิ่งเคยได้ยินเสียงอาจารย์บอลโคตรเข้มน้องบอลเป็นตำรวจนะน้องบอล เพิ่งมาถึงเซียนท่านไหนกำลังแข่งครับตอนนี้เป็นคิวของน้องบอลวโรจน์นะครับอยู่ที่ห้อง หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นะครับเล่นกับเราประมาณสักสี่เกมนะฮะ
ตอนนี้ต้องดูเขาเดินอะไรนะถ้าเขาเดินผิดนี่แบบว่าน่าจะแบบ หนักเลยช็อตนี้
ตึงนะเนี่ยอันนี้เป็นเกมตึงมากเลยนะบอล คืออารมณ์เหมือนเหมือนเปิดตำราสู้อะบอล
เออ ผมไม่ได้ <laughs> แย่แล้ว
<laughs>
ตายแล้ว เราไม่ได้อ่านตำรานานแล้วด้วยสินั่นแหละ
ปกติน้องบอลเวลาแข่งก็จะไปเดินพวกม้าเทียมเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีแบบพวกเดินม้าซ้ายเดินอะไรไม่มีใช่ไหมไม่เคยเห็นเลย
ไม่ค่อยเดินพี่แต่อันนี้ก็เดินได้ผมเคยเคยเล่นตอนเด็ก
อืมตอนตอนเด็กๆที่เล่นกับพี่ <laughs>
ๆคารวะตัวจริงต้องแบบโคนกัดเม็ดครับ
<laughs>
เกมตึงจริงนะเนี่ยเกมตึงจบยาก
<chuckles> ใช่ก็บอกเกมตึงจบยากจริงจริงๆไปเดินคู่ริมอาจจะดีกว่าเนี่ย
นี่ดีกว่านี่ เดินเดินผิดเลยดีกว่า ทำเดินยากนะ เพราะว่าเราไม่รีบติดเป็นไงแบบว่าเราติดไว้ <laughs> ไม่
อืม เราเราไม่กินเม็ดนะเราแบบไว้อย่างนั้นนะ
ให้เรือเขาติดไงพี่
อืม อ๋อเพราะเรือเขาต้องเฝ้ายามสามตาตรงนั้นอยู่
ใช่ใช่
แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นโคนป่ะบอล
อาจจะ อืม ผมว่าตอนแรกผมว่าผมจะขึ้นโคนนะแต่ผมเห็นว่าเรือเขาติดอยู่ใช่ไหม
อืม
ผมผมออกคลองเลยดีกว่า <laughs> คนที่เข้ามาก็ดูดูดีนะแต่ผมว่ามันเข้ามาตัวเดียว ยังยังไม่อันตราย
อืมโคนโคนที่เข้ามาเนาะ
ใช่ต้องต้องต้องมีต้องเข้ามาดำต้องเข้ามาได้อีกสักตัวหนึ่งจะจะเริ่มนะขาวจะเริ่มออกอาการนิด
อืม
ๆแต่เข้ามาตัวเดียวก็เฉยๆ
อืม
เราทำแบบเราก็แบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาขนม้าขนเรือมาอีกตัวทำไงเนี่ยบอลเอ้ยมาเอามาไม่ได้นี่หว่า
เราก็ทำแบบว่า มาตัวเดียวผมจะทำแบบปุ้งป้อมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว
<laughs>
<laughs> หยอกหยอก
ดูมีความสุขแล้ววันนี้
เอ้ยอ่า
<laughs> อืม
อัน
ยังไงต่อบอล
อ๋อนี่ดูละไอ้แล้วข่าวชนะยากนะไอเดียต้อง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 เดินตัวนี้
อืมตัวตัวไหนตัวเรือหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ผมอันนี้ผมงงไม่เข้าใจบอล
งงไหม ต้องม้าไปลุกตรงนู้นอ่ะ ข้างบนนู่นเลย
อ๋ออ๋อไปไปลุกไปแกว่งขุนไปตรงนู้นเลยนะ
เพราะว่า ลุกได้เสร็จมันจะได้ยึดครองเรือ
อืม พี่พี่ก็อือเนี่ยพี่พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่พี่มันมันล้ำไปว่ะ
ไกลไหม พอเขายกม้าตัวตัวที่อยู่ข้างคุณน่ะค่อยกินเม็ดเพราะเดี๋ยวเม็ดเขาถอยไป defense ตรงตรงจุดนู้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือคือถ้าดำยกม้าเสร็จแสดงว่าดำจะเอาเม็ดลงถูกไหม
ใช่ใช่แล้ว
พี่เข้าใจถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
คือคือบอลอ่านตรงนี้เนาะ
ใช่ยกม้าไปกินเรือลุก ยังไม่ตายอีกเนาะ ตายยากตายเย็นเนาะ แต่ก็ยังชนะยากเนี่ยเพราะว่าผมว่าข่าวเอ้ยดำเขาก็เดินดี
อืม
สอนหน่อย อ่าทีนี้เราก็ตามแผนเดิมเนาะไปลุกคาดซะ
อืม อ่าตามแผนเดิมไปลุกคาดนะครับ
เพราะเมื่อกี้ม้ามันอยู่ข้างในเนาะทำอะไรไม่ได้ก็เลยออกไปข้างนอก
อืม ครับ
ริมเส้น
คือตอนแรกพี่กะว่าแบบว่าเอ้ย โคนเข้ามาเราไม่ตัดอยู่แล้วเพราะว่าถ้าตัดจะเป็นทางม้าใช่ไหม
ครับ
แต่พี่ก็พี่ก็มองไอเดียไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะเอาม้าตัวนั้นไปทำอะไรอ๋อมันมีวิธี วนไปลุกคาดนี่เอง อ่ะแล้วโคนตรงกลางกระดานเราต้องต่อออกไหมแต่เขาคงไม่กินอยู่แล้วเนาะ
ต้องต้องจังหวะดีจริงๆครับพี่
ครับ
อ่าช็อตนี้ปุ๊บเราก็ได้คล่องเรือแล้วต่อเรือเราไม่ได้
อ่าต่อเรือปุ๊บลุกคาดปั๊บ
อ่าเขาเรือกันยกขึ้นมากันไม่ได้ลูกติดตาคาดพอดี
ว่า อื้อหือแคะไปทีละตำแหน่งตำแหน่งเนาะคือดำเขาต้องยอมรับว่าดำเดินดีมากและดำทรงแน่นมากเลยเนาะ
ดำดีมากแล้วพี่ นี่ถือว่าดำแบบแน่นปึกนะ
แน่นปึก <chuckles> ดำเหนียวปึกเลย
โคตรเหนียวเลย
อืมเจอเรือลูก
ถ้าเข้าคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ได้เป็นต่อเยอะนะผมว่าแต่มันน่าจะเป็นต่อแบบคนนะเป็นต่อเรื่อง space พื้นที่มากกว่า
อืม อันนี้ต้องต้องเรือตามไหมหรือว่า
วิ่งลง เรือตามโดนเรือต่อเลย
ยืนเฉย อ๋อเรือตามโดนรอโดนต่ออ๋อต้องต้องแบบยกม้าก่อนปะ
เรือตาม ใช่พี่
อ๋อถึงจะค่อยๆสะเดาะไปทีละตัวโอ้โหมันหมากรุกสไตล์บอลนี่มันมันเหนื่อยเหมือนกันนะ
อ่าต้องต้องเป๊ะไงพี่เป๊ะแล้วก็ยังไม่ยังไม่ชนะเลยนะ
<laughs> แล้วก็ยังไม่ชนะด้วย ได้แค่นิดเดียวอ่ะโอ้โหได้นิดเดียวเลย
ได้ได้ได้ให้เขาทรมานเฉยๆครับแล้วเราก็ <laughs> แค่นั้นเอง
ดูดูสนุกนะบอลบอลดูสนุกอยู่คนเดียวเลย
อืม จังหวะนี้มันเอ
อืม่เรือไหมต้องต้องเรือวางหรือเปล่าหรือไง
อกินม้ากินเรือ เอาม้าเข้าไปไล่เรือนี่เรือได้เรือแล้วเนี่ย
เอ้ยเออพี่ไม่เห็นว่ะพี่พี่จะไปเอาเรือวางเนี่ยโอ้โหนี่ต้องตีมือตัวเองนะเนี่ยถ้าพี่ไปแข่งที่กัมพูชาพี่ไปเดินงี้นี่เจ้าเลยนะเจ๊งเลย
แต่เรือวางก็ก็สวยนะแต่ผมว่าเนาะยังไงก็นะ
อืม อืมกำขี้ดีกว่ากำตด
ขอเรือก่อนลำหนึ่งนะครับ
<laughs> ขอเรือก่อนลำหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวเราได้เม็ดด้วยไงเท่ากับว่าเรามีเรือเม็ดสู้กับม้าเบี้ยเลยนะ
อืมอันอันนี้ทุกคนก็จะได้ดูสไตล์อ่าวิถีของบอลนะครับเวลาไปเล่นจริงปกติเราก็จะเห็นแต่การแข่งใช่ไหมที่บอลมันก็จะเงียบๆนะมันก็จะเล่นอย่างเดียวเนาะ เราก็ไม่เคยได้ยินเสียงมันมาก่อนนะนะ
อ่า เสียงแห่ง <laughs> ได้ยินแล้วดีป่ะไม่รู้
ได้ยินแล้วดีใจหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ
แต่คือคือหลักๆคือหลักๆน่าจะเห็นสไตล์ละก็คือน้องบอลก็จะเป็นคนที่ค่อยๆยึดยึดที่ใช่ไหมยึดที่
อ่ะเรือตก
ซื้อที่ซื้อทาง
แต่ตรงนี้ไอเดียไอเดียพี่ม้าถูกนะเอาเอาเรือไปวางเนี่ยถูกแล้ว
อืม แต่ว่าลำดับผิดใช่ไหม
ใช่มันเออความจริงมันถูกถ้ามันไม่มีแต้มปลาไปกินเรือเท่านั้นเอง
<laughs> ม้าไปกินเรือพี่พี่ก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมีอ๋อเออมันจะมีแต้มอะไรแบบนั้นเนี่ยพี่ก็กะว่ายึดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อันนี้ ถามว่าเอาโฮนออกไปริมเส้นได้ละไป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 ลุยอีกทางอ่าตรงนี้เห็นไหมเขาสวนแล้ว
อืม อืม
เขาก็ถอยไป ดูได้เขาโดนม้าเข้ามาแล้วก็เรือผูกเบี้ย แบบไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว
อืมก็ต้องมี defense แน่นๆแน่นๆด้วยนะ <chuckles>
ใช่ครับเพราะว่า ถ้า defense ไม่แน่นก็เข้า สวนถ้าถ้าเขาออกมาได้มันก็เสมอไงพี่เพราะว่าเราเข้าขวาเขาออกซ้ายอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เราเหมือน โอบเข้าไปเรื่อยๆไหมพี่รู้สึกไหมเหมือนผมโอบเข้าไปเขาไม่มีประตูออก อันนี้เขาจะเอาเม็ดไล่ม้าเราเนาะ
อืม
อืม เห็นไหมว่าอันตรายเนาะดูนะเวลาผมเป็นต่อผมจะทำแบบสิ่งที่แบบว่า
อันตราย
<laughs> อันนี้ผมก่อนนะต้องสรุปหมากแล้วตอนนี้
อ่า ต้องสรุปละ
ถ้าเรากินกินกินเม็ดดีไหมเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเบี้ยตัวสูงผมกับเม็ดเนี่ยอะไรมันจะดีกว่ากันเนาะ
อืม
นี่เลยดีกว่านี่
ก็อันนี้ทางทางบ้านทางบ้านที่ดูอยู่นะครับ
โจมตีแบบชายชาตรี
ก็สามารถ อ่า โดเนทได้นะ ไม่เป็นเป็นการส่งดาวหรือกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่าง คือรายได้วันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง donate หรือว่าการค่าหมากจากทางบ้านเนี่ยครับ เราก็จะนำไปทำบุญหมดนะครับ ที่ อ่า ที่วัด อ่า ดอนจันทร์นะครับ เป็นทำบุญเด็กกำพร้านะฮะ ก็ไปพวกแบบเลี้ยงข้าวซื้อขนมนมขนมนมเนยอะไรให้พวกเด็กๆนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุร่วมบุญกันนะ น้องบอลด้วย แล้วก็คนดูทางบ้านด้วยนะ พี่ช้างเมื่อกี้ด้วยนะที่ดูอยู่นะ ถ้าดูอยู่
ถ้าถ้าพี่สังเกตดีด้านด้านด้านที่เขาแบบแหกเข้ามาผมจะแบบไม่ไปปะทะไม่ไปแลกเลยเห็นไหมเพราะว่าพอไม่แลกปุ๊บตัวเขามันตันๆหมดเลยนะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะแบบว่า
ก็คือก็คือด้านซ้ายมือเรา
เหมือน ใช่ใช่เหมือนเขาจะติดตัวเองไง
อ่า
<laughs> เหมือนติดตัวเองไม่มีที่ไป
อ๋อ ก็คือสรุปว่า บอลเลือกเบี้ยสูง เมื่อกี้นะ เบี้ยสูงน่าจะดีกว่าเม็ดใช่ไหมบอลอ่านอย่างนี้นะ
น่าจะดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจผมว่าถ้ากินเม็ดก็คงจะได้แต่อาจจะต้องเป็นเกมยาวนะ
อืม
อันนี้แบบผมเน้นแบบว่าให้ผมเดินง่ายๆ อันนี้คือผมอ่านว่าคือแบบเต็มที่ผมก็เอาโคนไปขายกับเม็ดแล้วผมก็ได้เบี้ยคู่ไปอันนี้
ครับ
อันนี้คือแบบว่า เขาอาจจะลอยโคนหรือเปล่าลอยโคนลุกคุณกินมากินเม็ดคุณติดเข้ามาพันๆใช่ไหม
มันบอลมันบ่นอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> มันพูดคิดอยู่คนเดียว เฮ้ย คิดอะไรวะบอล อธิบายพี่ฟังหน่อย
เมื่อกี้ผมผมเมื่อกี้ผมคิดว่าถ้าผมถอยม้าใช่ไหมเขาจะโคนลุกลอยผมกินม้ากินเม็ดลุกคุณถอยม้าเข้าไปยืนตรงกลางแล้วก็มามั่วๆกับผมไง
อืม
ทีนี้ผมก็เลยอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
อืม
ผมก็ตัวนี้ต่อออกเพื่อว่าเขาลอยไม่ได้เรือผมผูกเม็ดอะ
ต่อ อืม
ก็กินก็คือโคนเขาเสียโคนกลางกระดานเนาะถ้าไม่กินผมก็ไล่ม้าผมกินม้าอะดิ <laughs> แต่ผมใจร้ายกว่านั้นนะผมไม่กินด้วย <laughs> ยืนทรมานเล่น
เอาแล้วถ้าเขาเอาเม็ดมาขวางทำไงอ่ะ
เดี๋ยวโคนไปขายให้พี่
ฮะ
ได้เบี้ยคู่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกินม้าเขานะ
งั้นเหรอพี่พี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ะ
จริงเหรอพี่
พี่ไม่เข้าใจว่ะ
อืมพี่ได้เบี้ยคู่พี่ก็ชนะแล้วพี่ก็หงายพี่ก็กินหมดกระดานเลยนี่ไงเดี๋ยวม้าพี่ก็ได้ยืนตำแหน่งดีเห็นไหมเปิดทาง
คือคือพี่เข้าใจว่าสุดท้ายตำแหน่งดีแต่ว่าถ้าเป็นพี่ตอนแรกอาจจะม้าไปไปยืนแล้วก็หงายเบี้ยไปแลกเม็ดอะไรก็อะไรเงี้ยมันมันชนะยากใช่ไหม
มันมันยากมันยาก อาจจะต้องหมุนตัวเยอะเวลาเราน้อยแต่เกมเร็วมันจะต้องเล่นอีกแบบ
อืมพี่ได้ประสบการณ์เพราะว่าพี่ต้องไปแข่งจริง
นี่ไงปุ๊บเนี่ยเราหงายโคนเขาก็เนอะตัวข้างล่างติดเป็นหนึ่งตัวหมดหมดค่าไปหนึ่งตัวแล้ว
ครับ
ดูดิขนาดขนาดขนาดคนเราไล่ม้าเขาเขายังไม่หนีเลยดูดิเขาแบบเขารังเกียจม้าตัวเองขนาดไหน
เพราะเพราะว่าเพราะว่ายังไงเขาต้องยืนยืนแบบรอรอโดนกินอยู่แล้วใช่ไหม
เราได้จังหวะเราค่อยกินเนี่ย
อืม
แล้วปุ๊บได้ใช้เรือแล้วแหละ
สวัสดีครับฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับสวัสดีครับทางบ้านครับทุกคนนะ
แล้วตอนนี้เขาไม่มีตัวเดินเลยนะโอเค
คลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น crossword เอ แมท หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ